สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Breitling ในรุ่น Navitimer นะครับ ในรหัส Ref A สอง สาม สาม สอง สอง หนึ่ง สอง นะครับ ที่ตัวเรือนนั้นทำจาก Stainless Steel นะครับ เป็นระบบ Automatic Chronograph นะครับ ขับเคลื่อนด้วยกลไก In-house Caliber Breitling ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เทียบเท่ากับ เจ็ดเจ็ดห้าสาม In-house ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Breitling มาดูรายละเอียดงานเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องนะฮะ ปรับเทียบเวลารวมถึงการเปลี่ยนซีลยางกันน้ำฝาหลังนะครับ มาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ หลังจากตรวจเช็คสภาพนะครับ ก็นำเครื่องนะฮะมาถอดรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาเพื่อจะเตรียมการล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนนะครับ และนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนประมาณ สองร้อย กว่าชิ้นนะครับ ถ้าเป็นระบบจับเวลาหรือว่า Automatic Chronograph นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับ รวมถึงการแยกหน้าปัดและชุดเข็มออกมาซีลเอาไว้เพื่อกันรอยขีดข่วนนะฮะ ไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนกับงานหน้าปัดรวมถึงงานชุดเข็มนะครับ ก็ต้องแยกประเภทเอาไว้ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็นำทุกชิ้นส่วนนะครับ มาล้างทำความสะอาดด้วยเครื่องปั่นแบบสามน้ำนะครับ เครื่องนี้จะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆนั้นสะอาดหมดจด และยิ่งนาฬิกาสะอาดหมดจดเท่าไหร่ นาฬิกาก็จะเดินดีเท่านั้นนะครับ ยิ่งสะอาดยิ่งเดินดีนะครับ ยิ่งน้ำมันดีก็ยิ่งทำให้นาฬิกาเดินดียิ่งขึ้นนะครับ การที่น้ำมันดีนั้นหมายถึงน้ำมันไม่เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ตรงจุดทับทิมนะครับ ไม่เลอะออกมานอกทับทิมนะครับ จะเป็นการ service ที่สมบูรณ์แบบนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการประกอบชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญของทาง Modify Watch ในขั้นตอนนี้นะครับ จะคล้ายๆกับการต่อตัวต่อนะครับ คือการต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ให้เครื่องนั้นกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะฮะซึ่งต้องใช้ความประณีตนะฮะในการประกอบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ไม่ให้ชิ้นส่วนนั้นเสียหายหรือว่าเกิดรอยขีดข่วนในระหว่างการ service นะครับ ก็ต้องมีไม้ที่สำหรับเอาไว้กดแป้นทับจักรนะครับ เรียกว่าไม้กดจักรก็ว่าได้นะฮะส่วนใหญ่จะเอาไว้ให้แป้นทับจักรนั้นไม่กระดกนะครับ จะมีประโยชน์มากเลยนะฮะในสำหรับการที่เรากดจักรแล้วแป้นทับจักรจะไม่เป็นรอยนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่ทราบบางท่านก็อาจจะเอาปากคีบนะครับ ไปกดแป้นทับจักรทำให้แป้นทับจักรเป็นรอยได้นะครับ ทางทีมช่างของ Modify Watch จะเน้นเรื่องพวกนี้มากๆเลยนะฮะ คือไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนบนเครื่องของนาฬิกาที่เรากำลังทำการ service นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราเน้นมากๆเลยนะฮะ แล้ว train ช่างทุกคนนะฮะ ห้ามเกิดรอยขีดข่วนในระหว่างการ service นาฬิกาต้องอยู่ในสภาพที่ สวยและสมบูรณ์ที่สุดนะครับในการ service นะครับไม่ให้แป้นทับจักรนั้นเสียหายจากปากคีบโดยเด็ดขาดนะครับไม่ให้เกิดรอยขนแมวนะฮะในจุดนี้นะฮะและเป็นสิ่งที่เน้นย้ำมากๆเลยนะฮะสำหรับ Modify Watch Company Limited นะฮะอย่างวาทกรรมที่ว่าเราดูแลนาฬิกาของท่านยิ่งกว่านาฬิกาของเรานะฮะไม่เกินจริงนะครับเมื่อประกอบเครื่องเสร็จนะครับประกอบชุดเมติกเสร็จนะฮะ ก็จะมาดูการทำงานของจักรกรอกนะครับหรือที่เรียกกันว่า balance wheel นะฮะ ว่าทำงานอย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่นะครับมีอาการกระดกเต้นระบำหรือไม่นะฮะ คือจักรกรอกตรงนี้ต้องได้ศูนย์นะครับถ้ามีอาการ เดินแบบบิดเบี้ยวนะฮะก็จะทำการเปลี่ยนแกนจักรกรอกนะครับแต่ว่าถ้าเดินแบบนี้นะฮะถือว่าเดินดีมากนะฮะไม่มีปัญหาใดๆนะฮะจักรกรอกก็จะวิ่งแบบสวยงามนะฮะจะหมุนไปหมุนมาด้วยความ smooth นะฮะมีแรง spin ที่คือดูแล้วว่าไม่มีปัญหาในจุดที่เป็นจักรกรอกอย่างแน่นอนนะฮะคือถ้าเครื่องที่เคยตกหล่นมานะฮะก็จะมีอาการจักรกรอกเต้นระบำนะครับในนาฬิกาบางเรือนนะฮะที่จากประสบการณ์ที่เคย service มานะฮะแต่ถ้านาฬิกาไม่เคยทำตกหล่นนะครับในส่วนที่เป็นจักรกรอกหรือว่าแกนจักรกรอก balance wheel จะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะในจุดนี้ซ่อมได้นะครับก็จะมีการดัดได้หรือว่าถ้าเสียหายหนักมากอาจจะต้องเปลี่ยนแกนใหม่นะครับและนี่ก็จะเป็นการเช็คหน้าปัดนะครับว่ามีฝุ่นลงไปหรือไม่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแป้นครอบหน้าปัดกันฝุ่นไว้นะครับและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการปรับเทียบเวลานะฮะการปรับเทียบเวลานั้นก็ต้องเข้าเครื่องทดสอบเวลานาฬิกานะครับมาดูภาคกำลังกันนะฮะนี่ก็จะเป็นสภาพเครื่องหลังจาก service หยอดน้ำมันเสร็จนะฮะนาฬิกาเรือนนี้มีกำลังเครื่องอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ นะครับแต่ว่า rate หรือว่าบวกลบนะครับยังอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ อยู่นะครับทางทีมช่างได้ทำการปรับจูนให้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับ Beat Error ศูนย์จุดศูนย์ นะครับนาฬิกาเดินนิ่งนะฮะเส้นไม่ขยับนะครับแล้วก็กำลังลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเป็นบวกหนึ่งนะฮะก็ต้องเอาค่าที่ดีที่สุดแล้วนำมาถัวเฉลี่ยกับทุกด้านนะฮะให้นาฬิกาเดินทุกการสวมใส่นะครับเดินดีทุกภาคและนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับงาน service ของทาง Modify Watch เรารับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับครบจบทุกบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างเครื่อง overhaul นะฮะ ขัดตัวเรือนเสร็จแล้วทำความงามนาฬิกาเติมพลายน้ำนะครับนอกจากนั้นนะครับเราดูแลนาฬิกาของท่านยิ่งกว่านาฬิกาของเรานะฮะทุกเรือนที่ service นะครับมาดูความสวยงามของนาฬิกาที่ service เสร็จกันนะฮะแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะฮะที่สนใจจะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามนะฮะจะเป็นระบบอะไรก็สามารถ service ได้ที่นี่ที่เดียวที่ Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited และก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ